สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นวิ่งบนล่างนะครับผมวิ่งบนล่างนะครับเป็น อันนี้ในส่วนของสูตรที่ใช้นะครับเป็นหลักหมื่นหลักพันหลักหมื่นหลักพันนะครับแล้วก็ บวกกัน นะครับก็จะได้ แล้วก็บวก1คงที่ด้วยนะครับเวลาได้ผลลัพธ์ออกมานะครับ1กันยานะครับ4 5เป็น9นะครับผมได้9นะครับบวก1ก็จะเป็น10นะครับก็คือ9และ0นะครับผม9และ0นะ ก็ออกทั้งบนและล่างก็จะเป็น997นะครับออก98ก็เข้าที่เลข9นะครับผมเข้าที่เลข9นะครับ เข้าที่เลข9วันที่16นะครับผม16กันยา9 9 18นะครับ18แล้วก็19นะครับ8และ9นะครับออก083บนแล้วก็ล่าง57นะครับ เข้าเฉพาะบนนะครับก็คือเข้าที่ เลข8นะครับเข้าที่เลข8นะ วันที่1ตุลานะครับผม44เป็น8นะครับ8และ9นะครับ8และ9ออก893นะครับบน ล่างออก59นะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมอันนี้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผม เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ วันที่16ตุลานะครับ16ตุลาก็จะได้37เป็น10แล้วก็11นะครับ01นะครับผม ก็เข้าที่บนนะครับ051ก็เข้าที่0และ1นะครับล่าง38ไม่เข้านะครับเข้าทั้งบน อย่างเดียวนะครับ2ตัวเลย นะครับ วันที่1พฤศจิกนะครับผม86นะครับ14 15นะครับ45นะครับผม ก็บน404ล่าง40นะครับเข้าเลข4นะครับ อันนี้เข้าบนล่างเลยนะครับเข้าเลข4นะครับ วันที่16พฤศจิกนะครับ06นะครับผม06นะครับ6และ7นะครับ6และ7ออก6 6 1แล้วก็46นะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันนะครับเลข6เข้าบนล่างเลยนะครับผม เป็นเลขวิ่งบนล่างนะครับวันที่1ธันวานะครับผม1ธันวาก็จะเป็น7 2เป็น9 9และ10นะครับ9และ0นะ90นะครับผม บน994ล่าง84นะครับเข้าบนอย่างเดียวนะครับ เข้าบนอย่างเดียว วันที่16ธันวา00นะครับผม00ก็จะเป็น0และ1นะครับ0และ1นะครับออก303ล่าง70นะครับเข้าที่เลข0ทั้งบนทั้งล่างนะครับเข้าเลข0นะครับบนล่างเลย วันที่30 30 ธันวานะครับ01นะครับก็คือ1และ2 1และ2นะครับก็เลข2เข้า628แล้วครับเลข1เข้า19นะครับก็คือ2ตัวนี้เข้าทั้งบนและล่าง นะครับอย่างละ ตัวนะครับเข้าบนล่างวันที่17มกราคม64นะ03เป็น3และ4 3และ4นะครับ395นะครับบนและก็ล่าง15นะเข้าที่เลข3บนนะครับเข้าที่เลข3บน แล้วก็วันที่1กุมภานะครับ8 4 12และ3นะครับ2และ3นะครับเข้าที่307นะครับล่าง97ไม่เข้านะครับเข้าที่บนอย่างเดียวนะครับผม วันที่16กุมภานะครับ16กุมภา13เป็น3และ4นะครับ3และ4ออก603ล่าง39นะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเลข3ตัวนี้เข้าบนล่างเลยนะครับผม แล้วก็มาดูวันที่1มีนาเสียง24เป็น6และ7นะครับ6และ7นะครับก็เบื้องต้นนะครับผม เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้น2ตัวนี้อาจจะมาทั้งบนและล่างนะครับ7อาจจะมาล่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ6อาจจะมาบนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับหรือว่าไม่มาสักตัวนะครับแต่ตามสถิติแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12สูตรนะครับผม วิ่งบนล่าง12สูตรยังไม่เคยหลุดนะครับผม12สูตรติดกันนะครับยังไม่หลุดนะครับ6และ7นะครับ6และ7นะครับถ้ายึดตามสูตรนะฮะวิ่ง เลขดับล่างทุกหลักนะครับแต่ก็เข้าที่เลข7นะครับเข้าที่เลข7นะครับเพราะว่าเหลือ2ตัวเท่านั้นก็คือ5และ7นะครับ ล่างนะครับ5และ7นะครับ ได้2ตัวนะครับ ถ้าวิ่งล่างก็จะเป็นเลข7นะครับแต่ถ้าวิ่งบนน่าจะ เข้าเลข6นะครับ เข้าเลข6นะ คิดว่านะครับถ้าวิ่งบนเข้าเลข6อันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ